การที่ไม่มีโรคร้ายหรือการที่เราแข็งแรงอะลาภอันประเสริฐจริงๆ
เงินเวลาสุขภาพตอนนี้พี่หญิงจะเลือกอะไรคะ
เป็นพี่อะตอนนี้ในวัยอายุ 48อะพี่ขอเลือกสุขภาพมาก่อนเพราะพี่มองว่าถ้าวันนี้สุขภาพพี่แข็งแรงนะแพรพี่สามารถทำอะไรได้เยอะมากวันนี้พี่มองย้อนกลับไปพี่เจอคนที่อายุใกล้เคียงกับพี่หรือน้อยกว่าพี่เล็กน้อยเนี่ยบางคนไม่มีแรงบางคนเป็นโรคร้ายบางคนต้องรักษาตัวเพราะฉะนั้นสำหรับพี่พี่มองว่าการที่ไม่มีโรคร้ายหรือการที่เราแข็งแรงอะลาภอันประเสริฐจริงๆแล้วตอนนี้พอเรามานั่งดูข่าวหรือมานั่งดูในสื่อโซเชียลเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยล่าสุดนี้เด็กอายุแบบไม่ถึง10ขวบหลักขวบเองนะเป็นโรคเบาหวานบางคนอายุ20กว่านี้ตอนนี้ด้วยโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นโรคร้ายมันอยู่ใกล้ตัวมากเราไม่จำกัดเลยว่าจริงๆแล้วอะต้องอายุเท่าไหร่คนอายุเยอะๆอย่างพี่ยิ่งมีโอกาสและมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคร้ายมากขึ้นเพราะว่าฮอร์โมนการใช้ชีวิตที่ผ่านมารวมถึงความเครียดและความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันกระตุ้นให้เกิดโรคร้ายได้ง่ายมากกว่าคนอายุน้อยๆอีกดังนั้นคนอายุแบบพี่จะต้องมีแผนรับมือสุขภาพอะเราบอกไม่ได้ว่าเราจะป่วยเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพและมีแผนรับมือวันหนึ่งเราอาจจะเจอข่าวร้ายขึ้นมามีแผนรองรับยังไงก็ดีกว่าเพราะค่ารักษาโรคร้ายมันมหาศาลมากไม่ได้จ่ายครั้งเดียวจบแต่ตัวจบของพี่คือนี่เลย
ประกันโซชิลด์คุ้มเว่อร์
จาก Krungthai-AXA ประกันชีวิตดูแลครบเรื่องโรคร้ายทั้งผู้หญิงและผู้ชายเจอโรคร้ายเหมาจ่ายสูงสุด 3.5 ล้านบาทชดเชยรายวันโรคร้ายไม่กลัวมีเงินชัวร์ให้ใช้เอาจริงๆเราไม่ได้ทำงานหนักเพื่อเอาเงินทั้งหมดมารักษาตัวเองต้องวางแผนรับมือโรคร้ายให้ดีถึงจะชิลกับเรื่องอื่นได้